ขนจมูกยาวดึงออกหรือตัดออกกันแน่นะครับ ในเทปนี้เรามาคุยกันนะครับ วันนี้บันทึกเทปวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือจะอ่านออกเสียงว่ามกราคมก็ได้นะครับ จะอ่านออกเสียงว่ามกราคมหรือมกราคมก็ได้ครับ ในเดือนนี้อ่านอ่านออกเสียงได้เหมือนกันนะครับ อ่านออกเสียงได้หมดทั้งสองแบบครับนะครับ แบบไหนก็ได้นะครับประเด็นนะครับก่อนที่จะไปประเด็นของเรานะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมไว้ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องของเทปรายการที่ออกอากาศกันนะครับ แล้วกดติดตามเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีเทปรายการออกอากาศเนี่ยทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมก็จะได้มีการแจ้งเตือนขึ้นมาให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันทันทีนะครับ ส่วนคนคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามทาง TikTok นะครับ ทาง TikTok ช่องบ่าวจอมเน็ตซิมเนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนมาเป็นติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมแทนนะครับ เพราะว่าทางช่อง TikTok เนี่ยเวลาเทปออกอากาศไปนะครับ มันจะทำให้มีการกดรายงานกด report กันทุกเทปเลยครับ เดี๋ยวช่อง TikTok จะบินนะครับ คุณผู้ชมเปลี่ยนมาเป็นติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมดีกว่าครับนะครับ อ่าแล้วก็สำหรับท่านที่ติดตามทางคลิปเรียวของ Facebook นะครับ เปลี่ยนมาเป็นติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมได้เลยครับนะครับ เปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนมาติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมได้เลยครับ หรือจะเป็นช่องทางอื่นๆนะครับ เปลี่ยนมาติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมครับ จะได้ไม่พลาดในเรื่องของเทปรายการที่ออกอากาศให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ แล้ว ประเด็นของเรานะครับฝากนิดนึงครับ ฝากนิดนึงครับ ก็คือสำหรับท่านที่ผ่านไปผ่านมาในเขตพื้นที่ของอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลนะครับ แวะทานข้าวสักจานหนึ่งนะครับ หรือจะซื้อเป็นกับข้าวนะครับ ที่ร้านอาหารตามสั่งครับ อยู่ที่ตรงกันข้ามกับหน้าอำเภอควนกาหลงเก่านะครับ ย้ำว่าอยู่ตรงกันข้ามกับหน้าอำเภอควนกาหลงเก่าครับ ถ้าท่านเห็นอยู่ที่ใกล้ๆกับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลตรงนั้นคืออำเภอควนกาหลงใหม่นะครับ ส่วนอำเภอควนกาหลงเก่านั้นอยู่ตรงที่ติดกับโรงพัก ของอำเภอควนกาหลงนะครับ หรือติดกับสภ.ควนกาหลงนั่นคือที่อำเภอควนกาหลงเก่าอยู่ตรงนั้นนะครับ ร้านเนี่ยก็จะอยู่เยื้องๆกับศาลาที่พักริมทางนะครับ แล้วก็มันจะติดกับซอยที่เข้าไปวัดวังผาสามัคคีของอำเภอควนกาหลงนะครับ อยู่ตรงนั้นเลยครับ แวะไปอุดหนุนกันได้นะครับสำหรับท่านที่เป็นไทยพุทธนะครับ ไทยพุทธก็แวะไปอุดหนุนกันได้ ทานข้าวเที่ยงนะครับ ที่นั่นหรือจะซื้อเป็นกับข้าวนะครับ ก็ติดต่อได้เลยอุดหนุนกันได้เลยที่นั่นนะครับ แม่ค้าเป็นกันเองแม่ค้าใจดีนะครับ แล้วก็ประเด็นของเรานะครับ ในส่วนที่บอกไว้ว่าขนจมูกยาวเนี่ยเราควรที่จะดึงออกหรือตัดออกนะครับ อันเนี้ยมันแล้วแต่ว่าท่านชื่นชอบแบบไหนนะครับ แล้วแต่เลยครับ ท่านชื่นชอบแบบไหนก็แล้วแต่ท่านเลยครับ หลายๆท่านบอกว่าดึงออกดีกว่าครับ เวลาขับรถง่วงๆจะได้ดึงตึกดึงตึกดึงตึกออกมานะครับ มันจะได้แบบอ่าตื่นตัวจะได้ไม่ง่วงนะครับ เออ ก็ดีเหมือนกันครับ แบบนี้ครับ หลายๆท่านบอกแบบนี้นะครับ ก็ดีครับ นะครับ ก็เวลาเราขับรถทางไกลนะครับ บางทีเรารู้สึกง่วงง่วงนะครับ ดึงขนจมูกปึ๊ดขึ้นมาครับ มันจะได้แบบ รู้สึกเจ็บๆแล้วจะได้แบบตื่นตัวนะครับ ประสาทสัมผัสจะได้ตื่นตัวขึ้นมา เราจะได้หายหายง่วงไปนิดนึงนะครับ อืม ก็ดีครับ แบบนี้ดีครับนะครับ ดีครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านดึงแล้วนะครับ จริงๆแล้วเขาไม่แนะนำให้ดึงนะครับ ขนจมูกเขาไม่แนะนำให้ดึง เพราะว่าบางทีเวลาดึงปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้ รากของขนจมูกที่ที่ติดอยู่ที่ที่ที่เนื้อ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 เยื่อของด้านในของจมูกนะครับ เวลาเราดึงปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้เกิดการอักเสบนะครับ มันจะหลุดออกมาแล้วจะเกิดการอักเสบ มันจะทำให้เราเจ็บจมูกได้นะครับ เจ็บด้านในเนี่ยนะครับ เราจะต้องทานยาแก้อักเสบนะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เราจะต้องทานยาแก้อักเสบนะครับ เพื่อที่จะให้มันบรรเทาอาการอักเสบนะครับ แต่ถ้าท่านดึงแล้วไม่มีปฏิกิริยาใดๆเกิดขึ้นนะครับ ไม่มีการเจ็บปวด ไม่มีการอักเสบภายในจมูกเนี่ยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ดึงได้เลยครับ ไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าท่านใดที่ดึงแล้วมันเกิดการอักเสบ เกิดการเจ็บปวดของอ่าจมูกเนี่ยนะครับ ท่านจะต้องเปลี่ยนมาเป็นแบบวิธีตัดเล็มๆออกนะครับ ใช้กรรไกรตัดเล็มๆออกครับนะครับ จริงๆแล้วขนจมูกมันมีหน้าที่ในการกรองฝุ่นครับ เวลาเราหายใจเข้าเนี่ยครับ หายใจเข้าขนจมูกมันมีหน้าที่ในการกรองฝุ่นนะครับ ถ้าเราไปในที่ที่มีฝุ่นเยอะๆ เราจะมี ขี้จมูกครับ นะครับ ขี้จมูกนะครับ เราต้องแค่แค่ขี้จมูกออกมานะครับ นะครับ ขนจมูกมันมีประโยชน์ในการกรองฝุ่นกรองสิ่งปฏิกูลที่เราหายใจเข้านะครับ มันจะได้ดักเอาไว้ครับนะครับ แล้วถ้าตรงไหนที่มีฝุ่นละอองเยอะๆนะครับ มันก็จะเป็นแบบมีขี้จมูกครับนะครับ นั่นคือหน้าที่หลักของขนจมูกนะครับ มันมีประโยชน์นะครับ ไม่ใช่ว่ามัน ใส่ไว้โกโก้หรูๆนะครับ ไม่ใช่ครับนะครับ และหลายๆท่านบอกว่าขนจมูกยาวเราก็เล็มออกครับ ตัดตัดเล็มๆแตกๆตกตกตกแต่งๆนะครับ ก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่ท่านเลยครับ หรือท่านจะดึงออกก็ได้นะครับ แล้วแต่ถ้าดึงแล้วมันไม่อักเสบนะครับ รุ่งเช้ามามันไม่อักเสบ หรือ สองสาม วันมามันไม่ไม่ไม่อักเสบเนี่ย ท่านก็สามารถที่จะดึงออกได้ครับ ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าท่านท่านดึงแล้วมันเกิดการอักเสบนะครับ ขออภัยครับ ท่านก็ควรที่จะใช้วิธีการอื่นอย่างเช่นตัดเล็มตัดตัดเล็มๆนะครับ ตัดตัดเล็มๆเลยครับ เราจะได้ไม่เกิดการอักเสบถ้าเราดึงออกมานะครับ แต่ถ้าหลายๆท่านเนี่ยผมได้ยิน คนที่เขาขับรถนะครับ คนขับรถระยะทางไกลๆนะครับ บอกว่าขนจมูกเนี่ย ผมไปเจอที่ร้านตัดผมนะครับ แล้วเขาก็ช่างตัดผมก็ถามว่าของเขาน่ะจะเล็มตัดขนจมูกไหม เขาบอกว่าไม่ต้องเล็มก็ได้ เวลาขับรถง่วงๆเขาจะได้ดึงนะครับ อันเนี้ยก็คือก็ดีครับ ถือว่าเป็นเป็นเป็นความคิดที่ดีเป็นสิ่งที่ดีครับ เพราะว่าเวลาเราง่วงๆแล้วดึงเราดึงขนจมูกเรารู้สึกว่าเจ็บครับ มันจะได้เป็นการกระตุ้นต่อมประสาทขึ้นมาให้เราตื่นตัวกลับมาตื่นตัวอีกครั้งหนึ่งครับ นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเป็นความคิดที่ดีครับนะครับ ผมได้ยินแล้วว่าเออเป็นความคิดที่ดีครับ นะครับ เวลาเราง่วงๆนะครับ เราก็ดึงขนจมูกปึ๊กขึ้นมาครับ มันจะได้หายง่วงไปสักพักหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นระยะเวลาสั้นๆก็ตามครับ มันก็หายง่วงได้ครับ แต่ถ้าดึงแล้วมันเกิดการอักเสบก็ไม่ต้องดึงนะครับ เดี๋ยวมันจะ เราจะรู้สึกเจ็บจมูกไปหลายๆวันนะครับ แต่การหายใจนั้นก็คือปกติครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับ การหายใจการอะไรเนี่ยก็ปกติครับ เพียงแต่ว่าเราจะรู้สึกเจ็บที่ในจมูกแค่นั้นเองครับ ทานยาแก้อักเสบครับ เดี๋ยว สองสาม วันก็หายครับนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องปกติครับ เพราะเราเราไปดึงมันบางทีมันติดติดรากติดโคนของมันออกมาทั้งชุดนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่ามันเป็นเกิดการอักเสบนะครับของรูขุมขนของจมูกนะครับ นี่คือในเรื่องของประเด็นที่ว่าขนจมูกถ้ายาวเนี่ยเราควรที่จะดึงออกหรือเราควรที่จะตัดตัดเล็มๆนะครับ ก็แล้วแต่ท่านเลยครับ นะครับ แล้วแต่ท่านเลยครับว่าท่านจะใช้รูปแบบวิธีการไหนนะครับ ของขนจมูกที่มันยาวขึ้นนะครับสำหรับเทปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับ แล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้านะครับสำหรับวันนี้เทปนี้สวัสดีครับ